ทั้งอยากนอนทั้งอยากกิน
หวดปะเนาะคำนี้ สู่ชีวิตคักหวดอีหลี
ตากับ ตากับมึนมึนปากยังยำพี่น้อง
ทั้งอยากนอนทั้งอยากกิน
โอ้โอ้
โอ้ยเนาะ
ตายแล้ว โอ้ย อย่าปากว่าถึกแล้วลูก เอาละมา
มันก็ก็อันเด้อ
น้องลูกหลานวะโอ้ย
หางยำบ่อยากอมจูลูกอยู่
เอาตั้งขึ้นแหน่
วันนี้มาเดินครับ
มาย้ายกินสรุปมาวะ
อย่าคุณยายพามายัง ยางจนว่าเหมือนแห้ง เบื้องร้าน
วิหลี
เอา
ยกบ่ขึ้นแล้วแขน
รับ รับ
ยำอยู่
แขนยกบ่ขึ้นแล้วบัดนี้
ทั้งยำทั้งหลับโอ้ยเหลียโตนลูกข่อยสู่ชีวิต
ย้ายกินสรุปของย้ายกินผ่านเนาะ
เดินสาย
อืมหันเอาซะ อืมเอาใส่นะเอา
ยังยำบอมบอม อยากจงใหม่อยู่ดอกนี่ซื้อสามสิบบาท
แต่บอกบักม่วงสมกับพากันกินติแม่
อืม
จ้ะ
นับหนึ่งถึงสิบไหม
อืมนำหันเหมือนซะบัดนี้เอาไปเรียบร้อย
จบแล้ว
ออกได้ในปากคำมันก็ได้กิน
เกมแล้ว
กัด
จบแล้ว
วางแล้ว
ข้าปากจูรูเลย
ยายกิน สมองดีเพิ่นนี่
ทั้งกินทั้งหลับ
ป๊า ดเบิ่งแหน่ ลูกข่อยอัจฉริยะบ่เฮ็ดสองอย่าง
เลี้ยง เลี้ยงง่ายคือหยังนี่ คนนี้ยังมาผู้หายแท
เบิ่งผู้นี้บ่สนใจไผ้กินอย่างเดียว
ผู้นี้เขาชาร์จแบตเราได้รอบนึงนี่
เออเออ
คุณน่ะ มี
บาดนี้เพิ่นนั่นตัวบาดนี้อืม
โอ้สองไม้สองมือ
อืม
อ๋อ
แซ่บหลาย
ชอบกินผักและผลไม้ เนาะมาร้านด้วยเหรอคะ
อาจต้องลอง
คนนี้เราง่วงไหมนี่ คนนี้ง่วงไหมครับ
ไม่ง่วงค่ะ
หืม
ไม่ง่วงเพราะจะกินอย่างเดียว
อืม
อืมคนนี้ยังกินได้อยู่ไม่ง่วง
คุณ
แต่คนนั้น
อืม
เล่นเทิงห่างแล้วเพิ่นไปเจอสีสันเนาะ
อีหลี บ่เคยมาเนาะ
เจอแสงสี
น้อยผู้ลางคนสิยากสิงอแงเนาะขนาดบ่เคยเห็นมาจังซี่นะว่าล่ะ
เจอคนหลาย เจอคนหลาย มันก็ม่วนแหล้วเนาะอีหล่ะ
ให้เอาบุให้เอา
ขายเฮ็ดหยังเลากินอยู่
ม่วนบ่ สนุกไหมคะ
ลูกลูกว่าเราตอนนี้
สนุกไหมน้องเพชร สนุกไหม
สนใจพ่อหน่อยลูก
สนุกไหมคะ <laughs>
สนุกจ้า
อืม
เหลือเซ็นทรัลอันขอนแก่นนะบ่ทันได้ไป
แม่น
อ่ะแม่
นี่ขนาดกรุงเทพ
เออนั่นในกรุงเทพแม่หลายก็นั่นเนาะ
เป็นตาปลื้มเนาะเอ้ย
น้องเพชรน้อง
ย่างไก่ไปไสเขาเจ้าก็
จ้
พลอย
ว่าโลด
า เห็นไหม
บางคนเพิ่นเกรงใจเพิ่นก็บ่กล้าทายดอกเพิ่นรู้จักอยู่เดะแต่ว่าเพิ่นนั่นบ่
อืม
แม่นอยู่เห็นบางทีว่าว้าย
ทุกคนกับบอกล้าขอมันมัน
อร่อยไหมคะ
ยายกินด้วย
อร่อยไหม
ไม่ยายกินน้ำเนี่ย
ป้อนป้อนย่าโอ
เอาป้อน
้ป้อนย่าโอ้เก่งจังเ
เออป้อนยา
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ลย ป้อนพ่อด้วย ป้อนพ่อด้วย
พ่อ
มามามา
โอ
ป้อ้นป้อนพ่อด้วย
ย
ให้พ่อกินด้วย
เอ้ย
ลูกข่อยไหม หมดสภาพคักให้
อืม
โอ้ย
ทั้งกินทั้ง อ๋อ มึงหนาไหม
ขานอน
อ๋อเป็นตะเมื่อยแบบเมื่อยสุด
สวยนี่
มือเขาก็สวย
สวยบ่ปรึกษาไผเลยนี่
เสยผมขึ้นแล้วหนายาวส่วนรวด
อืม
มือเขาก็สวย
โหงเฮงก็ดี หลวงลุงว่า
อืมได้ยินเสียงหย่ำบ่จ้า